คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 20 เมษายน 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริการอบเพลย์ออฟครับเป็น 8 ทีมสุดท้ายครับ โดยคู่ที่หยิบยกมาวิเคราะห์วันนี้หน้าช่อง NBA 222 คู่แรกนิวยอร์กนิกส์เจอกับดีทรอยต์พิสตันตอนตี 5และถัดมา 7 โมงครึ่งครับยอดทีมในตำนาน LA Lakers ทำศึกเกมสำคัญกับมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ 2 คู่นี้ครับไปสรุปผลงานหน้าช่องเมื่อเช้านี้ครับก็เรียกได้ว่าหวานเจี๊ยบครับการเจอกันระหว่างแอตแลนตาฮอคส์กับไมอามี่ฮีทครับแต่ก็เกือบจะเอาตัวไม่รอดครับโดยในคู่นี้ครับไมอามี่ฮีทครับเป็นรองแอตแลนตาฮอคส์อยู่ประมาณ 1 แต้มก่อนลงสนามครับราคามีความสวิงอยู่เล็กน้อยครับซึ่งในเกมนี้ผมให้เลือกยืนฝั่งลูกบอลไฟไมอามี่ฮีทครับแล้วก็ออกสตาร์ทมาในควอเตอร์แรกครับไมอามี่ฮีทขึ้นนำไปก่อน 33-24 ครับแล้วก็ควอเตอร์ที่ 2 ครับก็ค่อนข้างจะสูสีกันครับสกอร์อยู่ที่ 29-29 จบครึ่งแรกครับไมอามี่ฮีทนำอยู่ 9 แต้มครับแล้วก็มาต่อครึ่งหลังครับแอตแลนตาฮอคส์เองก็พยายามที่จะสู้แบบเต็มที่ครับแล้วก็มาขึ้นนำแล้วก็ตีเสมอได้ครับในช่วงควอเตอร์ที่ 4 สุดท้ายไม่จบใน regular time ครับต้องไปต่อในช่วง OT ครับแต่ในช่วง overtime ครับเป็นทางด้านเดเวียนมิเชลครับการ์ดคนสำคัญของไมอามี่ฮีทก็มาเฉิดฉายในช่วงเวลานี้ครับและสุดท้ายเป็นไมอามี่ทีมเยือนครับสามารถบุกมาปราบแอตแลนตาฮอคส์ได้ถึงถิ่น 123-114 หวานเจี๊ยบเข้ารอบต่อไปครับ โดยผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ฝั่งนิวยอร์กนิกส์ครับเจอกับดีทรอยต์พิสตันนะฮะเจ้าบ้านนิกส์นำโดยจาเลนบรันสันคาร์ลแอนโทนีทาวมิเกลบิดเจสโจชฮาร์ตแล้วก็โอจีนูโนบีส่วนทีมเยือนดีทรอยต์พิสตันทีมอันดับ 6 ในสายตะวันออกวันนี้จะไม่มีจาเดนไอวี่ครับจะนำโดยเคทคันนิงแฮมทีมฮาร์ดเวย์จูเนียร์ออซ่าทอมสันโทเบียสแฮร์ริสแล้วก็จาเลนดูเรน โดยในซีซั่นนี้ดีทรอยต์พิสตันชนะ 44 แพ้ 38 ส่วนนิกชนะ 53 แพ้ไป 31 เกมครับ สถิติในซีซั่นนี้ก็เรียกได้ว่านิวยอร์กนิกส์ดูดีกว่าทีมเยือนอย่างดีทรอยต์พิสตันครับแต่คู่นี้เจอกันครับก็ค่อนข้างจะสูสีครับฤดูกาลนี้นะฮะเจอกัน 4 ครั้งพิสตันชนะได้ถึง 3 ครั้งครับเกมนี้ค่อนข้างเสี่ยงครับ นิวยอร์กนิกส์เป็นต่ออยู่ 7 แต้มครับเสี่ยงมากที่จะเลือกฝั่งแต่สิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นในเกมนี้ครับคือเป็นบาสที่ค่อนข้างจะอึดอัดแล้วก็ทำสกอร์กันค่อนข้างยากผมมองว่า 221 ในวันนี้ครับไม่น่าจะไปถึงคู่นี้ยืนฝั่งต่ำปลอดภัยครับ ไปกันต่อที่คู่ที่ 2 การพบกันระหว่างเจ้าบ้าน LA Lakers เปิดสนาม Crypto.com Arena เจอกับมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟทีมหมาป่า โดยเจ้าบ้านครับ LA Lakers นำโดยเลบรอนเจมส์กับลูก้าดอนชิก เสริมด้วยออสตินรีฟ รุยฮาชิมุระ แล้วก็แจ็คสันเฮ ตัวเจ็บมีแค่แม็กซี่เครเบอร์เท่านั้น ส่วนทีมเยือนมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟครับนำโดยแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเจ้าของฉายาแอนท์แมนครับ จอมเก๋าไมค์คอนลีย์จาเดนแม็กแดเนียลส์จูเลียสเรนเดลและเจ้าพ่อเกมรับการรีบาวรูดี้โกแบร์ โดยมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บ โดยทั้งสองทีมนี้ครับค่อนข้างจะสูสีกันมากกันเจอกันในฤดูกาลปกติ 4 เกมครับเลเกอร์ชนะได้ 2 เกมในบ้าน แล้วก็ออกไปแพ้ทิมเบอร์วูฟในบ้านของทิมเบอร์วูฟ2เกมครับคู่นี้เลือกฝั่งค่อนข้างยากครับบาสเป็นไปได้หมดครับแต่สิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นเหมือนกันในเกมนี้ครับคือสกอร์ก็น่าจะต่ำกว่า 217 ครับเปิดมาแบบนี้ก็มองว่าทั้งสองทีมก็น่าจะเน้นเกมรับแบบเต็มที่ครับแล้วก็เป็นบาสที่ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญครับใครชนะได้ก่อนก็ถือว่าได้เปรียบน่าจะเกรงกันทั้งคู่ ทัศนะจารย์เจ 20 เมษายน 2025 ช่อง NBA 222 ผมคัดมา 2 คู่นิวยอร์กนิกส์เจอกับดีทรอยต์พิสตันสกอร์สูงต่ำเปิดมา 221 คิดว่าน่าจะเป็นบาสเกรงมือแข็งทั้งคู่ครับตั้งเกมรับกันแบบเต็มที่สกอร์ต่ำกว่า 221 ในคู่แรก ส่วนมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟครับสูสีเหลือเกินกับ LA Lakers ครับก็ไม่เน้นให้เลือกฝั่งครับแต่สิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นครับคือเกมรับของทั้งสองทีมครับก็น่าจะตั้งโซนกันแบบเต็มที่สกอร์รวมก็น่าจะต่ำกว่า 217 ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ